สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม ZGOLDTH นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Harry Potter นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเอากรอบรูปฟรีนะครับ กรอบรูปนี้ไม่ใช่นี้นะ อ่า อันนี้นะครับ นี่ที่เป็นนกฮูกบินนะครับ ก็เอาง่ายๆ ฟรีๆเลยนะครับ อันนี้ผมเอามาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันง่ายมากนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยใครสนใจเติมเกมก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับ เติมไวมาก ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมียานะครับ เราต้องมียาล่องหนก่อน อันนี้นะครับ ยาล่องหนเนี่ยกดแล้วจะอยู่ได้ สามสิบ นาทีนะครับ อ่ะ เราก็กดใช้ไปเลย ปึ๊บ ตัวละครเราจะล่องหนนะครับ แบบนี้ เราก็กดที่แผนที่นะครับ อ่า แผนที่นะครับ ให้มันมาที่แมปนี้นะครับ แล้วเราก็ซูมเข้าไปอีก ซูมเข้าไปจนเห็นข้างในหอคอยนะครับ เราจะไปกันที่ห้าห้องนะครับ ห้องแรก อ่ะ นี่นะครับ กริฟฟินดอร์นะครับ นี่ ไป ไปห้องแรกกันก่อน เราก็แค่วาร์ปเข้าไปนะครับ ง่ายมาก นี่นะครับ เข้ามาที่ห้องนี้แล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วเราก็วาร์ปต่อได้เลยนะครับ ไปห้องต่อไปได้เลย ก็คือไปให้ครบสี่โรงเรียนนะครับ อ่า โรงเรียนที่สองนะครับ เนี่ยเข้ามาเหมือน เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ไปโรงเรียนที่สามต่อ อ่า นะครับ ต่อไปโรงเรียนที่สี่นะครับ อ่า แล้วก็โรงเรียนที่ห้านะครับ อ่า ไม่ใช่ห้องเรียนที่ห้า ไปห้องครูใหญ่นะครับ อ่า ที่ห้องนี้จะมีกล่องสมบัติข้างหลังด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาครั้งแรกจะเจอ จะเจอกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เมื่อเราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ของที่อยู่ในห้อง ห้องของเรานะครับ เนี่ย quest มันก็จะเสร็จ
What's wrong? It's up. I here. Six on riv.
เนี่ย quest มันก็จะเสร็จนะครับ อันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ มันก็จะรับไม่ได้แล้วนะครับ แค่นี้เองง่ายๆเลย มันจะได้เป็นมี มีของตกแต่งห้องแล้วก็เป็นไอ้นี่เราอะนะครับ กรอบรูปเรา แต่ผมรับไปแล้ว ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ ก็คลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจเติมเกมก็ทักมาที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะครับ วันนี้ไปละ บาย